สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แนวทางลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาประจำค่ำคืนวันที่ 23 มิถุนายนปี 2568 นะครับ มาตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับ หลังจากงวดล่าสุดนะเลขธูปอีกแท่งหนึ่งนะครับ ถ้าใครได้ดูก็จะได้ 10 นะครับ เลขธูปที่มันจุดเองนะครับนะแต่ว่ามันก็แตกไปแล้วนะครับร่วงแตกไปแล้วสำหรับเลขธูป10 นะครับ แล้วก็แนวทางจากหลวงพี่ย้อยนะครับ 10 เข้าตรงๆนะครับ แล้วก็ในชุด 3 ตัวเด่น ก็จับได้ 056 นะในงวดล่าสุดนะครับ ก็ยังถือว่า แนวทางตัวเลขนะครับ ก็มีชุดที่เข้า 3 ตัวนะครับ ก็มาตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับ ก่อนอื่นใดก็มาลุ้นเลขธูปเสี่ยงทายจิ๋วมารวยกันก่อนนะครับ อ้าวเลขธูปเสี่ยงทายจิ๋วมารวยเลขเก่า เหลืออยู่แค่ 6 กับ 3 นะ เลขเก่านะครับ นอกนั้นมันแตกร่วงลงมา นี่นะครับ เลข 7 เลข 7 ก็ร่วงลงมา เหลืออยู่คล้ายๆเลข 1 มั้งนะครับ เลข 7 กับเลข 0 อ่ะตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันก่อนนะครับนี่นะครับงวดล่าสุดของหลวงพี่ย้อยนะครับของหลวงพี่ย้อยนะครับ งวดล่าสุดของหลวงพี่ย้อยนี่ก็ถ้าตัดเล่นก็จะได้อยู่ 056 065 กับ 410 นะครับ10 ถือว่าเข้าตรงนะครับ เข้าตรงอยู่นะครับสำหรับงวดล่าสุดสวัสดีคุณต่ายนะครับ สวัสดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ คืนนี้ดูเลขธูปก่อนนะครับ ดูเลขธูปก่อนนะครับเลข 7 มาอีกน่าจะชัดเจนอยู่นะครับนะสวัสดีท่านที่เข้ามานะครับ สวัสดีคุณอารียาด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ แชร์ได้ก็ฝากแชร์นะครับ แชร์ไม่ได้ยกนิ้วโป้งกดหัวใจขอบคุณมากมายนะครับ มาลุ้นรับโชคไปด้วยกันนะครับหลังจากงวดล่าสุดหลวงพี่ย้อย ให้แนวทางแตก3ตัว แตก2ตัวบนแตก2ตัวล่างแตก3ตัวบนนะครับของหลวงพี่ย้อยงวดล่าสุด นะครับสวัสดีคุณจันยาด้วยนะครับวันนี้ลาวจะเบิ้ลไหมนะครับโอ้ช่วงนี้ ติดเบิ้ลติดหามบ่อยนะครับ วันพุธถ้าตามสถิติเก่านะก็จะมักจะมี8มี9หรือไม่ก็มี0นะครับถ้าตามสถิติเก่านะครับวันพุธชอบมี8มี9หรือไม่ก็มี0นะครับส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะติด8ติด9นะวันพุธนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ จะยังอยู่ไหมสำหรับ8หรือว่า9นะครับ78ไหม เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับ สวัสดีคุณนิรมนด้วยนะครับ เมื่อคืนเชฟก็ฝันดีนะครับ เมื่อคืนฝันดีนะครับวันนี้มาลุ้นเลขคำนวณเชฟกันนะครับ นะเพราะว่าฝันดีทีไรเนี่ยเลขคำนวณเชฟเนี่ยมักจะแตก นะครับเดี๋ยวอันนี้เล่าสู่กันฟังก่อนนะว่าเมื่อคืนฝันดี ฝันดีมากๆนะครับ โอ้งวดที่แล้วเสียดายนะครับใครที่ดู เลขกิ้งก่ามันเข้ามานั่งมองทะเบียนรถเชฟนี่โอ้โหเต็มๆเลยนะ ถ้าใครตีลังกานะครับ056ได้โชคเต็มๆเลย สำหรับเลขลาวนะครับ สวัสดีด้วยนะครับโอ้73 73เอาละครับ7337นี่ตรงเลขเชฟเลย นะครับเมื่อคืนฝันดีด้วยนะ แล้วเลขเชฟมี73ด้วยนะครับ มี7337ด้วยนะครับเอาละครับคืนนี้ ขอแตก3ตัวขอแตก2ตัวนะเลขเชฟเองนะครับ เลขคำนวณนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับใครรอเลขคำนวณนะครับ สวัสดีคุณเบบี้ชาร์กด้วยนะครับ เลขมาสวยอยู่ ก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้ใกล้วันแล้วนะครับใกล้วันแล้วนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะ นะครับเพราะว่าใกล้วันที่จะเดินทางแล้วนะครับ ใกล้วันที่จะเดินทางแล้ว นะครับก็อย่าลืมนะครับ สร้างนาคหน้าโบสถ์กันนะครับอย่าลืมนะเพราะว่าเชฟจะไปวันที่10กรกฎาคมเดือนหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ สร้างโบสถ์นะครับโบสถ์ก็ใกล้แล้วนะครับบุญใหญ่ใกล้สำเร็จแล้ว นะครับ บุญใหญ่ใกล้สำเร็จแล้วยังไม่สำเร็จแต่ก็ใกล้ถือว่าคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวนาคหน้าโบสถ์นี่ก็ นี่นะครับตอนนี้ก็สร้างตัวพญานาคขึ้นแล้วนะครับเนี่ยสร้างตัวพญานาคขึ้นแล้ว ใส่ลาย หางพญานาคแล้วตัวพญานาคแล้วนะครับ นะก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะเลย นะครับ เดี๋ยววันสองวันนี้เชฟว่าจะแวบเข้าไปดูนะครับความคืบหน้า นะครับก็อนุโมทนาสาธุกับท่านที่ร่วมบุญด้วยนะครับ นะบุญใหญ่ใกล้สำเร็จนะครับ สาธุคืนนี้ขอให้แตกปังๆเนาะ นะครับ อยากให้เสร็จแต่ก็ไม่รู้จะได้อาจจะสำเร็จตามความตั้งใจหรือเปล่านะครับ นะแต่ก็อยากใจลึกๆก็อยากจะให้เสร็จอุ้ยเลขธูปแตกนะครับ นะอ้าวท่านจะให้3ตัวตรงๆ4ตัวตรงๆทำโบสถ์ให้เสร็จไหมเนาะนี่ พอพูดเรื่องโบสถ์ปุ๊บเลขธูปแตกขยับตรงเลข7เลยนะครับ ไม่แน่นะคืนนี้ นะจะให้3ตัวตรงๆ4ตัวตรงๆนะ บุญใหญ่จะได้สำเร็จนะบุญใหญ่จะได้สำเร็จนะครับ นะสร้างโบสถ์ให้เสร็จเนาะ นะครับเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับโอ้ก็ ดีใจมากเลยนะครับทางทีมช่างก็พยายามเร่งงานอยู่ นะครับก็อาจจะ ทุนเราที่ถวายไปรอบก่อนก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ นะครับเดี๋ยวเอาไปเติมหน่อยจะได้เสร็จนะครับจะได้เสร็จไม่เสร็จก็ให้เหลือน้อยที่สุดนะ ครับโอ้แต่พอพูดเรื่องทำบุญเมื่อกี้นี้เลขธูปแตกปั้งเลย นะครับวันนี้ลาวพัฒนาจะช่วยเราสร้างโบสถ์ไหมเนาะ นะครับ738นี่เลขธูปแตกผ่าลงมาเลยนะครับ อาจจะ ได้โชคร่วมกันทำบุญเนาะคืนนี้ อย่าลืมนะครับ สร้างนาคหน้าโบสถ์ หรือว่าสร้างตัวโบสถ์ด้วย ตอนนี้ก็ช่างก็พยายามเก็บรายละเอียดอยู่ อ่ะนะครับ738เกือบจะตรงเลขเชฟเลยนะ ตรงตัวแปลงนะครับ ตรงตัวแปลงเชฟไม่ใช่ตัวแปลงนะ คือดูแล้วเนี่ยเลข7มันก็คล้ายๆเลข1อยู่นะ ครับ คือวันนี้หน้า แล้วเมื่อคืนอย่างที่บอกเมื่อคืนเชฟฝันดีด้วยนะ เลขเชฟน่าจะมีโอกาสนะคืนนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเลขมันมาแนวเดียวกับเลขเชฟเลย นะครับคือจริงๆมันคล้ายๆเลข7เลขหรือว่าเลข1ข้างบนเพราะว่าตัวเลข7มันก็หัวมันจะขาดๆอยู่นิดนึง นะครับแล้วเลขธูปมันแตกอ้าเลย ของเชฟวันนี้มันมี813อยู่ในชุดเด่นนะ813 831นะอยู่ในชุดเด่นนะครับ มาดูว่าตัวสุดท้ายจะเป็นอะไรนะครับ โอ้ แตกอ้าเลย เดี๋ยวรอดูอุ้ย เอาแล้ว เอาแล้วเลข2หรือเปล่า โอ้ถ้าเลข2นี่ ลุ้นเลยนะครับลุ้นเข้า3ตัวลุ้นเข้า4ตัวแตกเลยนะ คืนนี้สาธุขอให้แตก4ตัว นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเลข2นี่จะเข้าเลขเชฟ4ตัวเลย จะเข้าเลขเชฟ4ตัว หรือว่าเข้าเลขเชฟ3ตัวแล้วแต่มุมมองนะ คือถ้ามองตัวแรกเป็นเลข7ถ้ามองตัวแรกเป็นเลข7ก็จะเข้า3ตัว แต่ถ้ามองตัวแรกเป็นเลข1จะเข้า4ตัวถ้าเป็นเลข2นะตัวสุดท้ายนะครับ โอ้สาธุเลยคืนนี้ขอให้มาปังๆนะครับ นะอย่างชอบเลย382นะครับโอ้ตรงเลขเชฟเลยนะครับ เอาจริงๆมาจริงๆด้วย นะครับ มาจริงๆด้วย อ๋อตัวแรกอาจจะเป็นเลข4ใช่ไหม บางคนบอกว่าตัวแรกอาจจะเป็นเลข4เพราะว่าลักษณะมัน เหมือนเลข4ตีลังกาใช่ไหม เหมือนเลข4ตีลังกาอยู่ ละครับคืนนี้เดี๋ยวดูนะแต่ว่าที่แน่ๆนี่คือมีตรงเลขเชฟ4ตัวเลย นะครับแล้วเมื่อคืนอย่างที่บอกนะครับเมื่อคืนเชฟฝันดีมากด้วย นะครับ ฝันดีมากด้วย นะครับน่าจะมีลุ้นเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเลขคำนวณกันนะครับ นะน่าจะชัดเจนแล้วและเลขธูปแตกด้วยนะวันนี้ สาธุขอให้เรามีบุญร่วมกันนะครับจะได้สร้างโบสถ์ให้เสร็จเนาะ อ่ะโอเคครับ อย่าลืมนะคืนนี้ ถ้าใครได้รับโชคนะครับ สร้างนาคหน้าโบสถ์หรือไม่ก็สร้างโบสถ์ด้วยร่วมกันนะครับเอาหลวงพี่ย้อยงวดล่าสุดได้10ตรงๆนะครับ ของหลวงพี่ย้อยนะได้605ถ้าตัดเล่นนะครับ วันนี้เซียนจำปาสัก8715 8715ตรงที่87นะครับ วันนี้เซียนจำปาสักตรงที่87นะครับ ตรงที่87หรือว่า81ก็ได้นะครับเซียนจำปาสักนะครับ ตรงที่87หรือ81นะครับ ปูริมมูลมี1 5 2 7 3 6 5อาจจะไม่ตรงนะครับ วันนี้ปู่ริมมูลไม่ตรงเลขทูบนะครับ วันนี้ปู่ริมมูลไม่ตรงเลขทูบนะครับ ปู่ริมมูลไม่ตรงเลขทูบนะครับ วันนี้ อ้าว ของปู่ทองมามีตรงไหม8อะไร86 87 83 80ไม่มีไม่ตรง มันตรงที่82แต่ว่ามันไม่ได้ตัดลงมา ไม่เป็นไรเนาะตรงที่87นะครับ ปู่ทองมาตรงที่87นะครับ วันนี้จริงๆก็มี82ที่ตรงแต่ว่าไม่ได้ตัดลงมา เนี่ยจะตรงตัวแปลงก็81 81 87นะครับ ไปดูของเชฟนะครับ วันนี้เชฟตรงเป๊ะเนี่ยครับ คือถ้าเป็น832ก็ตรง3ตัวเลย ถ้าเป็น8732ก็ตรง4ตัว ถ้ามองเป็น8132ก็คือตรง4ตัวเหมือนกันนะครับ คือขึ้นอยู่กับว่าตัวแรกเนี่ยมองเป็นอะไรนะครับ ว่ามองเป็น7หรือมองเป็น1ถ้ามองเป็น1ก็ตรง4ตัวนะครับ ถ้ามองเป็น7ของเชฟก็ยังตรงที่832นะครับ832 823นะครับ นะมี7 372 372อ้าวเนี่ย372ก็ยังตรงนะครับเนี่ย372ก็ตรง832ก็ตรง นะครับวันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ว่าวันนี้เชฟก็ฝันดีด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะ ให้โชคปังๆนะครับ คืนนี้ นะครับเดี๋ยวปิดท้ายกันที่หลวงพี่ย้อยนะครับ ที่งวดล่าสุดหลวงพี่ย้อยได้3ตัวบน2ตัวล่างนะครับ3ตัวบน2ตัวล่างหลวงพี่ย้อยวันนี้7109 0726ก็ตรงที่72นะ ตรงที่72ตรงที่38นะครับ ตรงที่72ตรงที่3838ไม่ได้ตัดลง นะครับ ตรงที่72ตรงที่38นะครับ แต่ว่า38ไม่ได้ตัดลง นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็หวังว่าจะมีโชคร่วมกันนะครับเอาเลขทูปร่วงซะแล้ว แตกไปแล้วเรียบร้อยเหลืออะไรเนี่ย แปลกดี เลขทูปร่วงไปแล้วเหลือ6 8 2 3 เหลืออะไรเนี่ย823ก็ตรงเลขเชฟเนาะ823 6823เหรอ หรือว่า6382อ้าวอันนี้ฝากไว้นะครับเผื่อใครจะมีโชคร่วมกันนะครับ นะล่วงลงมาแบบนี้อาจจะมีโชคปังๆนะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอให้มีโชคร่วมกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกแรงใจนะครับไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นะไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นะแต่ว่าวันนี้เรามาลุ้นรับโชคปังๆไปด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เดี๋ยวเชฟลงตรงนี้ขอปู่ฤาษีต่อนะครับขอปู่ฤาษีโบราณต่อเลยนะครับใครที่รอปู่ฤาษีโบราณนะครับ ก็รอ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีทุกท่าน